สวัสดีค่ะ ช่องโอ my god รีวิวแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยสระผมแบบไม่ใช้น้ำนะคะ Dry shampoo สำหรับสาวๆนะคะ ที่มีความเร่งรีบในแต่ละวัน แล้วก็ต้องพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็ มลภาวะด้วยอย่างโอเนี่ยก็คือมลภาวะแบบบนท้องถนนอะโอโดยสารโดยรถเมล์เงี้ยมันจะทำให้เรามีกลิ่นแล้วเราแบบติดผมโอเป็นคนที่มีกลิ่นติดผมง่ายมาก แล้วตัวเนี้ยสะดวกพกพาง่ายนะคะ ก็คือที่โอเลือกใช้เพราะว่า มันช่วยให้สีผมเราอะไม่เฟดนะคะ ก็คือรักษาสีผมให้อยู่คงยาวนานมาก ตัวนี้เลย How to use กันเลยนะคะ ก็คือ เขย่าก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เว้นระยะห่างประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์เข้าไปที่โคนผมนี้นะคะ แล้วก็เราก็ฉีดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีเนี่ยค่ะ ขยำเนี่ยให้มันเข้าที่หนังศีรษะนะคะ แล้วเราก็จัดทรงได้ แล้วกลิ่นหอมโดยที่เราแบบไม่ต้องสระผมบ่อย แล้วเราก็จะทำให้เราอะมีสุขภาพผมที่ดี น้ำมันเคลือบผมเราก็ยังอยู่ แล้วทำให้เราแบบสีผมโอยังคงทน ยาวนานนะคะ ก็โอจะมารีวิวนะคะ หลังจากที่โอใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือโอมีความรู้สึกว่า Sunsilk ตัวนี้ Dry shampoo ตัวนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรโอเลยอ่ะ โอมีความรู้สึกว่าผมโอเหนียว เหนียวขึ้น เหนียวมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันไม่ได้ทำแบบ มันมีความหอมนะคะ มันมีความหอมแต่ผมมันยังมีความเหนียวอ่ะ แล้วก็ยังแบบ ไม่ได้ช่วยควบคุมความมันนะคะ ตัวนี้ยัง ยังไม่ได้ถือว่าจัดว่าเป็นแบบ top สิบ นะคะ ตัวนี้ยัง ยังไม่ โอให้สาม สามดาวแล้วกันนะคะ ก็คือแบบแค่พอใช้นะคะ แต่ก็คือแบบโอมีความรู้สึกว่าผมโอเหนียวอ่ะ มันไม่ มันมีแค่ความหอม แต่ว่ามันไม่ช่วยให้เรารู้สึกว่าแบบผมมันแบบนุ่มลุ่มชุ่มชื่นเหมือนใน ในที่ product เขาเขียนไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือ ใช้ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบ ใช้ได้ได้ดีนะคะ